หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาให้อาหารปลาพระราชวังน้ำที่บาหลี มีทั้งหมดเก้าบ่อ ก็จะให้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะจ๊ะ เดินชมความงาม ให้อาหารปลาไปเรื่อยๆ ก็รอชมวิวรอบๆ พระราชวัง แล้วก็มาสะดุดตาอันนี้ บ่รู้ว่ามันเป็นโตอิหยัง สิว่าสิงโตก็บ่แม่น สิว่าผีเสื้อก็บ่แม่น อยู่ซุนี้ ตีนเด่ออกมาแหมพี่น้อง ก็งงว่าเขาชื่ออิหยัง ก็เลยบ่กล้าเอิ้นชื่อ เอาเซลฟี่นิดนึง ข้างนั้นแหน่ ข้างนี้แหน่จ้ะ แล้วก็ขึ้นบันไดไป แล้วก็ไปสะดุดตากับกล้วยสีชมพู บ้านเฮาอาจจะมีอะ แต่บ่เคยเห็น ออกสีชมพูสวย เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ้านผู้ใดมีแหน่ แล้วก็เทพเจ้าบ้านเขา เบิ่งพี่น้อง เป็นตาย้านอยู่เด้เห็นว่า แล้วก็ให้อาหารปลาบ่อสุดท้ายก่อนกลับ